อันนี้คือแพ็คที่เป็นปลานิลนะคะ เขาชำแหละพวก ก้างนะคะ แล้วก็พวกหนังออกแล้วก็เหลือแต่เนื้อปลานิล แพ็คนี้ก็ประมาณสัก 19-20 ดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นปลาแซลมอนที่เป็นแพ็คนะคะ อันนี้ทูน่า นี่เป็นปลาทูน่าแพ็คนี้ประมาณ 31 ดอลลาร์ 60 เซนต์นะคะ ประมาณเกือบ พันนิดๆ ยังไงลองไป คำนวณใน เครื่องคิดเลขดูนะคะ 1 ดอลลาร์ก็ประมาณ 35 บาทไทยนะ อันนี้ก็เป็นแซลมอนนะคะ ของ Atlantic Salmon แพ็คนี้ก็ประมาณ 34 ดอลลาร์นะคะ อันนี้ก็เป็นแซลมอน อันนี้เป็นปลานิล เขาก็แกะก้างแกะอะไรแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เอาไปชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็ทำเป็นยำอร่อยมาก หรือว่าจะราดน้ำปลาก็ได้ นี่นะคะปลานิล อันนี้แซลมอนแบบ มันเป็นแบบ Atlantic Salmon นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชิ้นใหญ่มากทุกคน อันนี้น่าประมาณ 600 กว่าบาท 21 ดอลลาร์ ชิ้นใหญ่มากทุกคน นี่เราก็เอาไปแล่นะคะมันชิ้น 25 ดอลลาร์ โอ้ยสีสวยมากเลยอันนี้สีสวยนะคะ เนื้อแซลมอนสวยมาก อันนี้ 15 ดอลลาร์เองทุกคน 15 ดอลลาร์ก็ คูณ 35 ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ สวยมาก เนื้อปลาแซลมอนสวยนะคะ อันนี้มีหอยเชลล์ อันนี้หอยเชลล์ เอาตามตรงนุ้ยก็ไม่เคยกินนะคะ ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง นี่มันเป็นแบบ เป็นแพ็คมาแล้วนะทุกคน หอยเชลล์ อันนี้อยู่ที่ประมาณ 36 37 ดอลลาร์นะคะ หอยเชลล์ มีกุ้ง มีกุ้งก็ตัวใหญ่มาก แพ็คนี้น่าจะประมาณ 27 28 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็มี lobster อันนี้ lobster นะคะ อันนี้มันเป็นเช้าวันอาทิตย์นะ ของมันก็อาจจะยังไม่เต็มเท่าไหร่เนาะ อันนี้เป็นพวกขาปูต่างๆนะ ก็มีหอย น่าจะเป็น shells นะคะ อันนี้พวกเป็นปูที่เขา น่าจะเป็น snow crab นะคะ อันนี้น่าจะเป็น ไม่ใช่ snow crab นุ้ยก็ไม่แน่ใจมันเป็นแบบแช่แข็งมานะคะ นุ้ยก็ไม่เคยกินขาปูแบบใหญ่ๆแบบนี้นะ ไม่เคยนะ ประมาณ 40 ดอลลาร์ได้ทุกคนเนี่ย 40 ดอลลาร์ประมาณ เนี่ยโซนนี้ก็เป็นพวกอาหารทะเล อาหารทะเลนะคะ ของ Costco นะ ถ้าเป็นสมาชิกก็ซื้อได้เลยในราคานี้นะคะ เนี่ยชอบแซลมอนมากเลยแซลมอน ชิ้นใหญ่ทุกคนแล้วก็ราคาไม่แพง 15 ดอลลาร์เองเนี่ย เอาไปทำอาหารนะคะ ก็ราคาดีแล้วก็มีปลานิลแบบที่เขายังไม่แล่ก็มีนะคะโน่มันเป็น ไม่ใช่ปลานิลปลานิลเป็นแบบนู้นที่เขา แกะไว้แล้ว อันนี้เป็น snapper นี่ snapper นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะไปทำกับข้าวอะไรเนาะ สามีนุ้ยอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวนุ้ยพามาดูขนม อันนี้ the salmon, the price is very good. I show you. Only $15. Honey, is big
Really?
compare with the sushi place. I look this. It's cheap, huh, and big compare with the sushi stand at the Kroger.
Yeah.
Oh, $10. Yeah. บอกสามีว่าแซลมอนราคาถูก เดี๋ยวนุ้ยพาไปดู ขนม
You gonna eat that much salmon?
No, I don't wanna buy. I just show people.
You see the coconut water on sale over there?
Can I buy the croissant? Honey, have a lot croissant there. Only $6. Can I buy? <laughs> Yeah. <laughs> นี่พามาดูขนมนะคะมันจะมี อันนี้เป็นพวกคุกกี้นะคะ อันนี้ก็เป็นพาย พาย นี้ อันนี้ Yeah, I gonna buy croissant there. อันนี้ This raspberry crumble.
Size of this thing.
<laughs> อันนี้เป็น apple pie มันใหญ่มากทุกคน แล้วก็ อันนี้ peppermint bark นะคะ นี่ครัวซองอันนี้อร่อย อันนี้คุกกี้อะ ประมาณ 10 ดอลลาร์นะคะ ประมาณ 350 บาทก็มีแบบ mix นะคะ ก็จะมีแบบ oatmeal rum raisin นะคะ ก็เป็นพวก oatmeal แล้วก็เป็นอะไรลูกเกด อันนี้ก็เป็นแบบ chocolate chip ประมาณนี้ประมาณ 350 บาทต่อหนึ่งแพ็คนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนุ้ยซื้อครัวซอง It is too much for you? Too much, <laughs> but it's cheap. Oh, $6.
Yeah.
Only $6. ลูกคันนี้ But too much.
But so much.
เนี่ยมันใหญ่ทุกคน
Okay, good.
Yeah, that's good to me. มันแบบ pick one อันนี้ Can you pick for me, honey?
Not too cooked, not cooked too much.
Yeah, maybe can you pick one?
Yeah, I get the lightest one.
Yeah, this one.
Lightest one.
Yeah. มันใหญ่ทุกคนประมาณ6ดอลลาร์เองอ่ะ เออ มันได้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าได้เยอะอยู่ทุกคนประมาณ12ชิ้นน่ะ เนี่ยมันเยอะ เนี่ย ประมาณ12ชิ้น ก็12ชิ้นก็เยอะนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีมัฟฟินนะ มัฟฟิน อันนี้มัฟฟินนะคะ อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน อันนี้ซื้อ2แพ็คประมาณ10ดอลลาร์ทุกคน2แพ็คก็ใหญ่ เนี่ย ซื้อไปไม่เคยกินหมดทุกคน ไม่เคยกินหมดเลย เนี่ย อันนี้เป็นแบบ pumpkin อันนี้เป็นบลูเบอรี่บลูเบอรี่นะคะ เยอะมากทุกคน ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องซื้อสองชิ้นนะคะสองชิ้นสองชิ้นหมายถึงสองกล่อง ก็เอาบลูเบอรี่กล่องหนึ่งก็ได้ แล้วก็เอาอันนี้ก่อนกล่องหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเหมือนกันคละกันก็ได้เนี่ยมันเยอะทุกคนกินไม่หมดหรอกมันเยอะ เยอะมากนะคะ ซื้อไปไม่เคยกินหมดเลยเนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกขนม อันนี้ก็เป็นห้องเย็นนะคะ โอเคค่ะไปดูห้องเย็น หนาวทุกคนก็เป็นพวกผักนะคะโซนนี้เป็นผักผลไม้ อันนี้เป็นองุ่น ก็มีผักสลัดแล้วก็เห็ดข้าวโพดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนุ้ยพามาดูน้ำมะพร้าวที่นุ้ยกินเป็นประจำแล้วก็รสชาติอร่อยมาก This one, honey. นี่นะคะ ก็ประมาณ12ดอลลาร์นะคะ นี่ ประมาณ6ขวด ซื้อก่อนแป๊บนึงนะคะ Can I get two, honey?
Yeah.
And one more.
It's the best coconut water in Costco. If you live nearby, just buy this brand. $12 for six bottle. Okay, honey. เดี๋ยวเราจะมาดูข้าวสารนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิ ยังไม่เคยซื้อที่ Costco นะคะ ไม่รู้ว่ามันมีแบบ ยี่ห้อที่เราอยากได้หรือเปล่าเนาะ เนี่ยนะคะ โซนนี้ก็เป็นพวกมายองเนสซอส มะเขือเทศนะคะ อันนี้เป็นโซนแบบเอเชียเอเชียหน่อยก็จะมีพวก เนี่ยค่ะ พวก noodle นะคะ พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อันนี้จะเป็นข้าวนะคะ Yeah, someone told me this good brand, honey, the Dancing Elephant, but I'm not sure how it's gonna be.
It's a lot of rice. I don't want you to make a mistake.
Yeah, because can I see the price first and then compare with the brand I like to eat at the J-Mart, honey? Because it's not cheap. $20.
That's not cheap.
อือฮึ เดี๋ยวไปดูที่ J-Mart นะคะ ว่ายี่ห้อที่เราชอบเป็นไง อันนี้ let me see how many pound มาดูกันว่ากี่พาว อันนี้ประมาณ 25 พาวนะคะ ก็ประมาณ 11 กิโล 11 34 เดี๋ยวเอาไปเปรียบเทียบกับที่ร้าน J-Mart ร้านเอเชียนะคะ ว่ามันราคาเท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่ายี่ห้อที่กินบ่อยๆจะเป็นตาฉัตรทองนะคะโกลเด้นอะไรอย่างสักอย่างนี่แหละ อันนี้ก็เป็นข้าวหอมมะลินะ หอมมะลิ อันนี้ไม่ใช่หอมมะลิ โทษทีเป็นข้าวญี่ปุ่น เนี่ย20 ดอลลาร์ทุกคน เดี๋ยวไปดูของร้านเอเชียว่าเท่าไหร่ สามีสนใจอันนี้ เฝอ สามีสนใจเฝอนะคะ เฝอเป็น เวียดนาม เฝอยังไม่เคยกินนะ แบบนี้เฝอ อันนี้ของ มิโซะราเมนค่ะเนี่ย มิโซะราเมน อันนี้เป็นโซนนี้เป็นโซนแบบเอเชียหมดเลยทุกคนโซนนี้นะคะ ก็มีพวกทงคัตสึราเมน นี่นะคะ อันนี้ they have the mama noodle here. Yeah, it's strange, it's the first time.
It's hard to find that.
นี่มาเจอมาม่า ต้มยำกุ้งของคนไทยอยู่ที่ Costco นะคะ 12 ดอลลาร์ 79 เซนต์ How many packet they have? อันนี้ do they have? This is the first time, right?
18.
18 pack อันนี้ 18 ซองก็ประมาณ 13 ดอลลาร์นะ Oh, interesting นะ
You want?
No, we still have at home. โอ้ย นี่ทุกคนนี่เป็นครั้งแรกที่เจอมาม่าที่เขาขายที่นี่นะอ๋อยินดีกับมาม่าด้วยนะคะ ที่มาอยู่ที่ Costco นะ <laughs> ครั้งแรกทุกคน ก็เป็นพวกชีส ของที่เราได้ก็เป็นน้ำมะพร้าวนะคะ coconut เป็นกะทิกระป๋องนะคะ แล้วก็มีนมแล้วก็ครัวซอง เดี๋ยวไปจ่ายเงิน คนก็ยังไม่ค่อยเยอะนะคะ วันนี้วันอาทิตย์เขาน่าจะไปโบสถ์กันนะเขาจะไปโบสถ์กันตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะ คนยังไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวเที่ยงๆบ่ายๆแหละ คนน่าจะเยอะนะคะ ที่ Costco ปกติคนแน่นเลย ต่อคิวยาว โอเค ทุกคนไปจ่ายเงินก่อนจ้ะโซนนั้นก็เป็นเสื้อผ้านะคะ แล้วก็จ่ายเงินอยู่ตรงนู้น ชอบอย่างหนึ่ง ชอบดอกไม้ที่ Costco นะคะ 16 ดอลลาร์ ดอกกุหลาบสีแดงดอกกุหลาบ ก็มีแบบนี้ด้วยนุ้ยชอบดอกไม้นะคะ เป็นคนชอบดอกไม้นี่อันนี้ต้อนรับ อันนี้เป็นต้อนรับฮาโลวีนเนาะ เป็น pumpkin นะคะ คาร์เนชั่นก็สวย นี่สวยหมดเลยชอบนะคะ นี่ ดอกไม้อันนี้เท่าไหร่ 16 ดอลลาร์นะคะ เป็น bouquet นะ อันนี้แปลกดีอะเหมือนรากบัว สวยๆทุกคน อันนี้ขนม 20 ดอลลาร์นะคะ สามีก็เอามาหนึ่งลัง หนึ่งลังมี 54 ซองเล็กแบบนี้ ก็มีพวก Doritos Lay's นะคะ Cheetos Fritos นะคะ ประมาณนี้เป็นมันฝรั่งอบกรอบ อันนี้แบบเล็ก เมื่อกี้ใหญ่ ใหญ่มาก กล่องใหญ่มันก็มีข้างในในซองเนี่ย แยกย่อยนะคะ เยอะ แล้วก็ราคาถูกถ้าไปซื้อแบบแยกๆ ข้างนอกที่ Costco ข้างนอก Costco นะ คะ
That's that thing you like to eat sometimes.
ก็จะแพงกว่า Yeah, อันนี้ this a small one. I feel like a big one we bought taste not good. I eat already. อันนี้แบบ you can eat too with ice cream. I feel like a taste not same <laughs> if a big packet.
โอเค มาจ่ายเงินนะคะ
19.99. Place your item in the tray area. Please place the last. Please continue scanning.
ขนมหนึ่งกอง
11.69. Credit 3.30.
อันนี้เป็นกะทิ
17.99.
อันนี้เป็นนม
Credit 3.60.
คาร์เนชั่นนะคะ
Place your item in the tray area. 11.99.
น้ำมะพร้าว อร่อยมาก
Place your item in the tray area.
อันนี้ก็น้ำมะพร้าว
11.99. 5.99.
อันนี้ครัวซองทั้งหมด 75 ดอลลาร์นะคะ
Follow the instructions on the pin pad.
หมดนี้ 75 ดอลลาร์ เดี๋ยวนุ้ยเอาใส่รถก่อน